100คนดูด้วยเนาะ อ่ะสวัสดี 4,100 คนดูสวัสดี 4,200 คนดูนะคะเดี๋ยววันนี้หนึ่งจะมาพูดเรื่องที่ว่าหนึ่งไปศาลมาเป็นยังไงบ้างนะคะ แก้วทูบหน่อยค่ะ อ่ะ สวัสดี 6,800 คนดูนะคะสวัสดี 6,800 คนดูนะคะก็เดี๋ยวจะพยายามไลฟ์บ่อยๆนะคะเพราะว่าเพจพอไม่ได้ไลฟ์บ่อยปุ๊บเนี่ยการเข้าถึงลดลงมากๆเลยนะคะก็แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะไม่น้อยใจนะ
มีไฟเปล่ามีไฟแช็ก
เหมือนจะมี ไม่มี เราไปจับปิงปอง เราไปจับปิงปองไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราไปจับปิงปองดีกว่า เอากุญแจแรปเตอร์ให้ฟิล์มใช่ไหม ใช่หรอ สวัสดี 8,500 คนดูค่ะ เป็นแท่นบรรทมธรรมแด่องค์นารายณ์เท วา สวัสดี 8,800 คนดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะวันนี้เรามีแนวทางตำลาวให้นะคะเรามีแนวทางตำลาวให้ บุญพระบารมี กายขาวผุดพองดังดวงดอกสุคน สี บันดาลดลชี ให้เกิดฟ้าฝน อ้วนขึ้นค่ะทุกคน สวัสดี 9,900 คนเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปนอยก่อนนะคะจะให้แคปนอยก่อนแล้วเดี๋ยวจะต่อลาวให้นะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปนอยก่อนใครเป็นสายวิ่งรูดนะคะใครเป็นสายวิ่งรูดนะคะใครเป็นสายวิ่งรูดต้องมาต้องตามหนึ่งเลยเพราะว่าสายวิ่งสายรูดไม่แบบไม่มีพลาดนะคะเมื่อวานนี้ลงแล้วว่าชอบ9นะคะโอ้โห9มาแบบปังมากแม่ สวัสดี 10,000 คนนะคะสวัสดี 10,000 คนดูค่ะ
สำเร็จสิ่งอัน หวังประการสา เธอ สำเร็จสิ่งอัน หวังประการสา เธอ
สวัสดี 10,000 คนเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปนอยก่อนเดี๋ยวขอเขียนนอยสักครู่นะคะขอเขียนนอยสักครู่ เดี๋ยววันนี้จะพูดถึงเรื่องไปศาลมาแล้วนะคะ ไปศาลมาแล้ว
5010950 มีกระซิบ50
วันนี้หนึ่งไปศาลมาแล้วก็ เดี๋ยวจะพูดเรื่องไปศาลให้ฟัง คนทักมาหาเยอะมากโทรมาหาเยอะมากเป็นยังไงบ้างลูก <coughs> อ่ะ สวัสดี 10,100 คนดูค่ะสวัสดี 10,100 คนดูนะคะนอยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้แคปนอยก่อนเนาะเดี๋ยวจะต่อเราให้นะคะ ฮะโอเค วันนี้นะคะไปศาลมาเนาะแล้วก็ ที่หนึ่งถูกเรียกไต่สวนนะคะศาลท่านก็มีความเมตตานะคะในการรับฟังหนึ่งนะคะว่า หนึ่งเนี่ยลูกเพจเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าตั้งแต่หนึ่งเนี่ยได้ถูกดำเนินคดีไปเมื่อตอน ช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยหนึ่งก็ไม่ได้ ไม่ได้มีการยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันใดๆเลยนะคะหรือแม้กระทั่งปักลิงก์บ้านหวยปักลิงก์เว็บพนันใดๆหนึ่งไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้ข้องเกี่ยวและไม่ได้รับทำเลยตรงนี้นะคะหนึ่งก็ เลยแจ้งกับท่านไปนะคะก็เลยแบบเหมือน กับท่านไปนะคะท่านก็เมตตารับฟังหนึ่งนะคะว่าหนึ่งไม่ได้ทำเนาะแล้วก็ การไลฟ์สดให้แนวทางเนี่ยท่านก็ไม่ได้มองว่าเป็นความผิดนะคะหนึ่งก็กราบขอบพระคุณท่านด้วยนะคะที่แบบว่า เมตตานะคะที่ท่านเมตตาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเข้าใจเรานะคะเข้าใจหนึ่งเนาะแล้ว ก็ รับฟังเราว่าเราไม่ได้ทำจริงเราไม่ได้ปักลิงก์เว็บพนันเราไม่ได้ข้องเกี่ยวเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้ามือหวยแล้วเราไม่ เคยรับทำแล้วแม้จะมีคนติดต่อเข้ามาเราก็ไม่รับทำแล้วค่ะก็คือ ต้องแบบว่าต้องแบบขอบคุณท่านผ่านทางนี้เลยนะคะว่าแบบหากท่านดูอยู่หรือเจ้าหน้าที่ศาลดูอยู่หรือใครที่ได้ดูอยู่เนี่ยได้รับรู้เนี่ยก็ฝากบอกท่านด้วยว่าหนึ่งขอบคุณท่านที่หน้าบัลลังก์ไปแล้วรอบนึงแต่หนึ่งก็อยากขอบคุณท่านผ่านทางนี้อีกว่าอย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่หนึ่งได้รับรู้ก็คือว่าก็ท่านก็มีความเมตตาต่อหนึ่งท่านก็เราฟังเราบ้านหวยเยอะค่ะแต่หนึ่งไม่ได้รับทำแล้วตั้งแต่หนึ่งถูกดำเนินคดีไปหนึ่งไม่เคยรับทำไม่เคยยุ่งเกี่ยวไม่เคยปักลิงก์ไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับตรงนั้นเลยนะคะลูกเพจน่ะจะรู้ดีเลยนะคะซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งก็ได้มีการสร้างกลุ่มขึ้นมาเพื่อขอรายชื่อของลูกเพจสมาชิกที่แบบจะร่วมเข้ามาเป็นพยานหนึ่งก็ได้มาหลายพันคนแต่ก็เลยขอบคุณลงไปในกลุ่มนั้นว่าขอบคุณทุกคนที่เมตตาแล้วก็เข้าใจหนึ่งก็คือวันนี้หนึ่งได้ไปคุยแล้วก็ท่านก็มีเมตตากับเรามากเลยนะคะคืออย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้ว่า ชีวิตคนเราอ่ะมัน เราทำดีเราต้องได้ดีค่ะทำดีเราต้องได้ดีอะไรที่เราไม่ได้ทำอ่ะเขาจะมาสาดโคลนใส่เราอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ค่ะหนึ่งก็เลยแบบรู้สึกว่า รู้สึกว่าโชคดี รำคาญลูกผมมากเลยอะ ลูกผมเยอะมาก อ่ะสวัสดี 13,000 คนในหนึ่งขออนุญาตให้แคปนอยก่อนนะคะแล้วเราก็จะต่อที่ตำลาวนะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยของงวดนี้นะคะเดี๋ยวหนึ่งจะมีการจับลูกปิงปองให้เนาะเดี๋ยวจะมีการจับลูกปิงปองให้นะคะเดี๋ยวจะมีการจับลูกปิงปองให้เพราะว่าจะต้องลงตัวเน้นให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้แคปตามนอยก่อนเลยนะคะแคปนอยก่อนเลยนะคะเดี๋ยวต่อลาวให้นะคะแคปนอยก่อนนะ ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะคุณส้มจี๊ดขอบคุณนะคะอ่ะใครแคปนอยแล้วนะคะใครแคปนอยแล้วกด3มานะคะใครแคปนอยแล้วกด3มาค่ะใครแคปนอยแล้วกด3มานะคะใครแคปนอยแล้วกด3มา หนึ่งอะเจอคนมาติดต่องานเยอะค่ะแต่หนึ่งก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วเพราะว่า หนึ่งมีความรู้สึกว่า ถ้า คือท่านให้โอกาสเราแล้วเราก็ต้องรักษาโอกาสตรงนั้นนะคะหนึ่งก็เลยไม่ได้เข้าไปยุ่งโหเยอะมากหนึ่งจะบอกหนึ่งถูกบ้านหวยมาจีบเยอะมาก นะคะแต่หนึ่งไม่รับทำคิดถึงแม่รักแม่นะสวัสดีน้องบอลด้วยค่ะวันนี้จะไปจับปิงปองปู่ตำลาวให้ใครอยากได้ไหมคะตำลาวกับน้อยเนาะปิงปองปู่ปังมากรอบที่แล้วเข้า83ใช่ไหม
83
เดี๋ยวเราไปให้นะคะเราไปให้ คิดถึงหนูไหมคะทุกคนโหย 14,000 คนเพจถูกปิดกั้นนะคะหนึ่งก็เข้าใจว่าเพจถูกปิดกั้นนะไม่เป็นไรแล้วก็โอเค หนึ่งบอกแล้วว่าหนึ่งเกิดมาจากคนดูหลักสิบเพราะฉะนั้นคนดูขึ้นไปหนึ่งเนี่ยคนดูเนี่ย 548,000 คนเคยคนดู 548,000 คนแล้วก็ยังไม่มีใครที่ทำสถิติในการ ใบหวยแล้วมีคนดูได้ขนาดนั้นหนึ่งก็พอใจแล้วค่ะแล้วก็ณวันนี้เหลือคนดู 14,000 หนึ่งก็โอเคเหลือคนดูหลักพันหนึ่งก็โอเคเหลือคนดูหลักร้อยหนึ่งก็โอเคเพราะว่าหนึ่งไม่ยึดติดสีมงคลจริงๆอ่ะเป็นสีน้ำเงินหนึ่งอยากให้ใส่เป็นสีน้ำเงินหรือม่วงก็ได้นะคะน้ำเงินหรือม่วงก็ได้เนาะ หนึ่งแบบว่าอยากกราบขอบคุณท่านมากเลยที่ท่านแบบเมตตาเรา ท่านเมตตาเรา มาต่อตำลาวเลยนะคะทุกคนค่ะ ขออภัยนะคือหนึ่งอาจจะให้แนวทางเร็วนะขอบคุณค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ หนึ่งอาจจะให้แนวทางเร็วนะเพราะว่าหนึ่งไม่อยากให้ทุกคนรอนะคะเดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวหนึ่งจะได้เดี๋ยวหนึ่งจะไลฟ์ขายของทีหลังนะคะเดี๋ยว ขายของท้ายไลฟ์เนาะแต่เดี๋ยวขออนุญาตให้ก่อนนะคะให้ก่อนนะอ่ะทุกคนคะสวัสดี 14,900 คนดูนะคะสวัสดี 14,900 คนดูทุกคนเมื่อกี้แคปตำนอยไปแล้วเดี๋ยวเราจะแคปตำเราต่อพร้อมไหมคะคิดถึงทุกคนมากๆเลยคิดถึงและเป็นห่วงมากนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสิ่งหนึ่งที่หนึ่งมีก็คือหนึ่งมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะแต่หนึ่งพูดตลอดเลยนะเหรียญมีสองด้านหนึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ดีนะคะไม่เป็นคนที่ดีไม่เคยบอกเลยว่าตัวเองดีนะคะแล้วหนึ่งก็มีในมุม dark เยอะมากหนึ่งเป็นคนที่มีด้านมืดค่อนข้างเยอะมากๆแต่หนึ่งไม่ได้อยากงัดออกมาให้ใครเห็นเท่านั้นเองนะคะหนึ่งกลัวตกใจกลัวเด็กๆตกใจนะคะไม่เลยไม่อยากงัดออกมา <laughs> รักนะขอบคุณคุณอาชิค่ะขอบคุณพี่อาชิด้วยนะคะของหวยมาเลยไม่ได้ทำเลยค่ะอ่ะ แคปตำนอยก่อนนะเดี๋ยวต่อตำลาวใครรอเข้ากลุ่มกด1ขึ้นมาเลยนะคะใครรอเข้ากลุ่มกด1ขึ้นมาเลยคิดถึงค่ะใครรอเข้ากลุ่มกด1ขึ้นมาเลยตำนอยก่อนนะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะจำไว้นะคะหนึ่งไลฟ์สดที่เพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยและน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษเพจจริงจะไม่มีการปักลิงก์บ้านหวยหรือเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีการเข้ากลุ่มฟรีไม่มีการ สมัครเว็บหวยนี้แล้วจะได้เข้ากลุ่มฟรีไม่มีนะคะทุกคนขาหนึ่งบอกเลยนะหนึ่งขายเครื่องรางอย่างเดียวนะคะตามเราแคปหน้าจอนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ค่ะทุกคนฟังเลย หนึ่งอาจจะให้แนวทางเร็วเพราะว่าหนึ่งอยากให้ทุกคนรอส่วนใครอยากบูชาของอยากเข้ากลุ่ม รอเลยนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ต่อจากนี้นะคะ <laughs> คือคนที่แบบว่ามารอ